7 กรกฎาคมไต้หวันมีผู้ป่วยยืนยันในประเทศเพิ่ม 39 ราย
先生大家好哈。
ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ
那首先。
1 ราย และเสียชีวิต 9 ราย ประกอบด้วยกรุงไทเป 14 ราย นครนิวไทเป 14 ราย และนครเทาหยวน 11 ราย ในจำนวนนี้ผู้ป่วยนครเทาหยวน 8 ราย คือผู้สัมผัสใกล้ชิดที่อยู่ระหว่างกักตัวและกลับมามีผลเป็นบวก ขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้วัคซีนแอสตราเซเนกาแบบจัดซื้ออีก 626,000 โดสจะเดินทางมาถึงไต้หวันวันที่ 7 กรกฎาคม วิทยาลัยสาธารณสุขมหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันได้ประชุมผ่านทางออนไลน์ เผยแพร่รายงานวิจัยล่าสุดบนนิตยสารทางการแพทย์ของสเปนที่พบว่ากลุ่มตัวอย่าง 463 รายที่ฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาผสมกับไฟเซอร์ไปแล้ว 4 สัปดาห์ มีการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีกว่าการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา 2 โดส
使用混打的这个效的这个疫苗，它所产生的这个免疫反应，也就是预期的临床保护能力，都优于两剂都施打 AZ。
ช่วงนี้ไต้หวันมีการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาปริมาณมาก ผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าสามารถป้องกันการแพร่ระบาดของ 4 เชื้อไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์ได้เป็นอย่างดี
莫德纳疫苗对于阿尔法跟 Delta 都可以达到有效的保护的这个效力。
จำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศลดลงต่ำสุด 3 วันต่อเนื่อง 12 กรกฎาคมนี้จะคลายล็อกหรือไม่ วิทยาลัยสาธารณสุขได้เสนอหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เพื่อเป็นเหตุผลในการคลายล็อก ย้ำว่าจากสถิติตอนนี้สอดคล้องกับเงื่อนไขที่คลายล็อกได้ วิทยาลัยสาธารณสุขเผยว่าหากเปิดให้จัดกิจกรรมขนาดใหญ่ รับประทานอาหารภายในร้านและโรงละครต่างๆ ยังจำเป็นต้องควบคุมจำนวนคน และบังคับให้สวมหน้ากากอนามัย พร้อมย้ำว่าคลายล็อกแล้วแต่มาตรการป้องกันอื่นๆจะหย่อนยานไม่ได้ เทศบาลไถตงหลังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 26 วันต่อเนื่อง วันที่ 7 กรกฎาคมก็ประกาศคลายล็อกพื้นที่บึงหัวสุยและสวนสาธารณะเซินหลินที่ปิดมาเกือบ
我们将逐步的开放。
2 เดือน ให้ประชาชนออกกำลังกายได้ แต่ก็ยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโดยไม่ให้รวมตัวกัน และการทำกิจกรรมภายในสวนต้องสวมหน้ากากอนามัย ประชาชนมีความสุขที่ได้ออกมายืดเส้นยืดสายเกาะลุยเต่าและหลานหวีแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมไม่มีรายได้เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเกือบ 2 เดือนแล้ว หลังจากเทศบาลเมืองไถตงเริ่มคลายล็อกบางส่วนก็เฝ้ารอการคลายล็อกเช่นกัน แต่ก็ยังกลัวว่าจะเกิดการแพร่ระบาดอีก จากสถิติของเทศบาลหลานหวีมีอัตราการฉีดวัคซีน 11.2% เกาะลี่เต่า 17.9% ซึ่งยังถือว่าไม่มาก ประชาชนในเกาะรอบนอกจึงหวังว่าหลังจากลดระดับมาตรการป้องกันลง รัฐบาลยังต้องมีมาตรการรองรับเพื่อเป็นหลักประกันสุขภาพให้กับประชาชนบนเกาะ ชาวไทยจำนวนมากได้รับวัคซีน sinovac แต่จะมีประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกันหรือไม่กำลังเป็นประเด็นถกเถียงในวงกว้าง
อันตรายกับเราไหมล่ะ ก็ตกใจเหมือนกันนะ
เมื่อเร็วๆนี้กระทรวงสาธารณสุขไทยมีเอกสารการประชุมฉบับหนึ่งหลุดออกมาระบุว่าขอแนะนำอย่าให้เจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่ได้รับวัคซีนของ sinovac แล้วทำการฉีดวัคซีนของไฟเซอร์กระตุ้นเพิ่มไปอีก เนื่องจากจะเป็นการยอมรับว่าวัคซีนของ sinovac ไม่มีประสิทธิภาพและยังทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในวัคซีน sinovac ด้วยเอกสารที่หลุดออกมากลายเป็นประเด็นถกเถียงในวงกว้างและยังกระตุ้นให้ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ออกมาเรียกร้องว่าควรจะต้องฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่ 3 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์นายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งฉีดวัคซีนของ sinovac ไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ยอมรับว่าเป็นเอกสารของจริงแต่ย้ำว่าเป็นเพียงความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญบางท่านเท่านั้น ตอนนี้ในไทยมีการฉีดวัคซีน sinovac ซิโนฟาร์มและแอสตราเซเนกาแต่เร็วๆนี้กลับมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่ฉีดวัคซีน sinovac แล้วติดเชื้อ
อย่างเรานี่เนี่ย บุคลากรทางแพทย์ที่ฉีด sinovac เนี่ยเป็นต้อง5คน เข้า ICU 2 คน
อ๋อที่ชลบุรีใช่ไหม
เนี่ยตรงเนี้ยโรงพยาบาลเนี่ย
อืมอ๋อ ครับ
แสดงว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยมันป้องกันไม่ได้1 2มีอาการรุนแรงเยอะ
การประชุมสภาวันที่ 6 กรกฎาคม อนุมัติให้ทำการจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์ 20 ล้านโดส คาดว่าจะจัดส่งมาถึงในเดือนตุลาคม และจะฉีดกระตุ้นเข็มที่ 3 ให้กับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์จำนวน 700,000 คน ที่ฉีดวัคซีน sinovac แล้ว ขณะที่สหรัฐก็บริจาควัคซีนไฟเซอร์ให้ไทยอีก 1,500,000 โดส คาดว่าจะมาถึงช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ ช่วงเช้ามืดวันที่ 7 กรกฎาคม เกิดแสงสว่างวาบเหนือท้องฟ้าไต้หวัน ตามหลักดาราศาสตร์นี้เรียกว่าดาวตกชนิดระเบิด โดยกระบวนการดำเนินไปอย่างรวดเร็วภายในเวลา 40 วินาที ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวมีเสียงดังเหมือนการจุดประทัด ประชาชนที่เห็นภาพดังกล่าวได้โพสต์ลง Facebook จนกลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง ท้องฟ้าจำลองกรุงไทเปและกล้องเฝ้าระวังดาวตกบนภูเขาฟูโซซัน ได้จับภาพความมหัศจรรย์บนท้องฟ้าได้พร้อมกัน ระบุว่าค่าความส่องสว่างปรากฏ -6 ถึง -8 เป็นดาวตกที่สวยงามมาก
这样的超级火流星事件非常罕见，一年中可能只有两三次。
เนื่องจากเป็นดาวตกชนิดระเบิดที่มีค่าความส่องสว่างปรากฏสูง ผู้เชี่ยวชาญจากหอดูดาวลู่หลินได้โพสต์บน Facebook ว่าดาวตกระเบิดชนิดนี้หาดูได้ยาก 1 ปีจะมีเพียง 2-3 ครั้งเท่านั้น